สวัสดีครับกลับมาพบผมนะครับกับนาโตฮีโร่ในเกม Biohazard 4 part ที่ 12 กันนะครับโอเค ตอนนี้เราก็ช่วยแอสลี่ออกมา <laughs> ช่วยแอสลี่ได้แล้วแต่ยังไม่ได้ออกมานะครับ <laughs> โอเคเราจะไปกันต่อเลย แฟบ มี จดหมายเครื่องบินกระดาษมานะครับ มีนิมิตปังที่ต้องเป็นของใครไม่ได้นอกจาก เอดานั่นเองแต่อ่านอะไรนะ <laughs> อ่านไม่ออก โอเคแอสซี่เธอจงอยู่ตรงนี้ก่อน เพราะตรงนี้ก็จะงานเข้าแล้วนะเจ๊ะ <coughs> ปาไปก่อนเลยนี่ เอ้ยโชค นี่ นี่นะ อึดจริงจังเลยโอ้โหอึดจริงๆ อึดแบบมาควายเลย โอเคได้กระสุนปืนพกมาแล้ว บรรเลง อ่ะ คอเอียงมองไปทางไหนปะ เออ ฟันเข้าไป ฟันเข้าไปกับเตะด้วยอ้าว ฟันเข้าไปฟันเข้าไปฟัน ฟันเข้าไปฟันเข้าไปโอ้ มึงโอ้โห ไอ้อึดไอ้ เดี๋ยวมันจะออกมานะฮะรอกันไอ้ โอเคเพิ่มยาก่อนแฟบ กระสุนปืนพกเหลือน้อยมากแต่ลูกซองมีเยอะกับแมกนัม ไว้ยิงกระจายเลย
Follow me.
อ่ะแอสลี่มาก่อน ฟึบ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 
Wait.
รออยู่นี่นะแอสลี่ ฮะมันไปปิดประตูครับ ระเบิดแสงอีกที แล้วตามด้วยระเบิดมือ คุชอ เก็บไปก่อนก็ได้
Follow me.
มาเร็วแอสลีย์ รู้สึกว่าเราจะมีอีกยกมั้งที่ผมจำได้นะ นั่นไง ครูยังไม่ทันขาดคำ มาแล้ว อี ซ่า โอเคแอสลีย์อยู่หลังข้าไว้ นี่ จึ๊บจึ๊บ มาตรงนี้ก็มี cutscene นะครับ
Looks like this is it.
Ugh, it stinks.
เออเหม็นชิป
Sure does.
Leon ยิ้มนะ
No way, Leon.
ไม่มีทางลีออน
Way.
มีทางสินี่ไงโดดเลย
Are you out of your mind?
I knew you'd be fine if you landed on your butt.
You... What is this?
อะไรเนี่ย
Come on, let's go.
มาเร็ว ตัวนี้มาซะแล้วครับ โอ้โหฟื้นแล้ว แฮ่
What is that thing?
อะไรเนี่ยอะไรไม่รู้เหรอเดี๋ยวค่อยอธิบาย โอ้โห เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ผมอาจจะไม่ได้พูดเลยเพราะว่าต้องใช้สมาธิในการยิงตัวนี้นะฮะ เพราะว่า มันก็มีเยอะนะครับไอตัวเนี้ย เยอะนี่หมายถึงปรสิตมันนะฮะมีตั้ง5ที่ ช่วยหน่อยแอสเล่ ดันเข้าไปดันแล้ว เราอยู่นี่นะ เพราะว่าตรงนี้เราก็จะเจอมันอีกรอบนะฮะ นี่แน่ โอ้ย โอ้ยเชี่ย โอ้ย นี่แน่ เรียบร้อย
Follow.
มาเร็วแอสเล ยิงไม่คุ้มกระสุนเลย ชึบเรียบร้อยเดี๋ยวดูก่อน ระเบิดหายไปเยอะ พร้อมกระสุน โอเคช่วยดันหน่อยแอสลี่ ดัน ดันเข้าไป ดัน
Wait.
เราอยู่นี่กัน มาเลยพี่เบิ้มนี่โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ พี่เบิ้มอยากโดนไฟเผาไหมไฟ โย่โหย เกือบโดนหัวผมแล้วสิ
Follow me.
ตามมาเร็ว ชึบ เนี่ยที่จริงนี้เราต้องให้แอสซี่รอนะครับเพราะว่า แต่ผมจำได้มันจะมีศัตรูอยู่ตรงนี้ ผมก็จำไม่ได้จะให้แอสลี่รอตรงไหนรอตรงนี้ก็งานเข้าเพราะเดี๋ยวมันก็จับตัวแอสลี่ไป ให้แอสลี่รออยู่จนจุดเริ่มต้นได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมลองดูก่อนแล้วกัน ถ้าแป้งเดี๋ยวผมค่อยตัดใหม่นะผมก็จำไม่ได้แล้ว
Wait.
ถ้ามีให้ซ่อนก็จะดีมาก แต่ว่าไม่มีให้ซ่อนสิ เดี๋ยวผมลองลงไปดูก่อนนะถ้าลงได้ก็ดีไป ลงได้ด้วย โอเค ศัตรูก็จะมาแล้วนะครับ แล้วก็เราต้องพยายามทุบประตูให้พังนะครับ วิธีการฆ่ามันก็ หลบหน่อยครับโอ้โห เนี่ยทำไงก็ได้ให้ยิงพยายาม ล่อให้มันตกลาวากันให้เยอะๆนะครับ เห็นไหมครับมันมองไปทางนั้นมันไปทางมองไปทางแอสลี่นั่นแหละฮะ ตอนเนี้ยคือถ้าสมมติผมพลาดผมก็ต้องหาจุดให้แอสลี่ซ่อนที่อื่นใหม่ เราต้องเอาพี่เบิ้มตกลาวาไปก่อนนะครับโอ้ ชุบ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  กดไมค์ ชุบ ไอ้แน่ นี่แน่ โอ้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  เตะ โอ้ เตะอีกที อันนี้ผมไม่มีเวลามาเจือแล้วล่ะ ประตูพังแล้ว แต่ปัญหาคือ มันยังลำบากอยู่ครับศัตรูยังอยู่ ไปก่อน โอ้ เราต้องค่อยๆเคลียร์นะครับ ต้องใจเย็นๆนะฮะใจเย็นใจเย็น โอ้ย โอเคตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง ลาประกันแล้วก็ไม่สนแล้ว ให้มันปีนขึ้นไม่ได้นะฮะ เหมือนเราแล้วครับเราก็ปีนขึ้นไปหาแอสลี่ไม่ได้ นี่แหละ เพราะมันจะไปเอาแอสลี่นะครับ ตอนนี้แอสลี่ไล่คนคุ้มครองนะฮะต้อง พยายามเคลียร์ศัตรูให้หมดก่อน ลงไป มึงไปไหนแล้ว
Follow me.
ขอร้องแหละ อย่าให้เจอโดนเลย อ้าวไม่ <laughs> จบกันครับตรงนี้ ช่วยไม่ได้ อ๋อ ช่วยไงวะ อ๋อ ทำใจละ เฮ้ยโอ้โหอยู่ตรงนี้เองโชคดีครับแจ็คพอต มานี่แล้วแจ็คพอตมานี่ที่รักอุ้ย เกือบไปแล้วกำลังหาอยู่เลยแอสลี่อยู่ไหน
Wait.
โอ้โห เสียงมาเลย ยังดีหน่อย โอ๊ย ไอ้แน่
Follow me.
มาเลยแอสลี่ ปิดก่อนครับปิดก่อน เพื่อความปลอดภัยปิดไปก่อน เก็บกระสุนเก็บอะไรโดให้หมดโดให้หมดครับอย่าเหลือ ผมนึกว่า จะเอ็นซะแล้วดีนะหาเจอ
Wait.
เราอยู่นี่แอสลี่ เดี๋ยวซ้ายหรือขวา อ่ะอันแน่ อยู่นี่เหรอจ๊ะนี่ นั่นแน่ โอ้ย เรียบร้อย
Follow me.
มาเร็วแอสลี่ ตรงนี้จะมีอะไรไหมเนี่ย ผมไม่มีนะ โอเคครับ ชุบกระสุนลูกซองด้วยดีเลย ทีบ โอเคเอลลี่เข้าไป
Leave it to me, Leon.
ห้องนี้มันคืออะไร อ๋อ ห้องพ่อค้านั่นเอง เดี๋ยวผสมก่อน ครบเลย ครบสี ครบขบวนการ ตรงนี้ก็ยังไม่ต้องไซส์กล้องแล้วฮะ เพราะว่า มันจะเป็นศัตรูพวกทหารเป็นหลักแล้ว โอเค แอสลี่ กดเอา อ๋อ ลืมไป แอสลี่ อยู่นี่ 3กด เรียบร้อยครับ ไปกันต่อ ตรงนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะฮะ ชึบ ไม่มีอะไรเลย สเปรย์ โอเค reload ไว้ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปละ
Leave it to me, Leon.
แอลลี่มีใบขับขี่ปะเนี่ย ไปเลย ข้างหลัง โอ้โห มากันทำไมเยอะแยะ โอ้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  ยิงให้ล่วงลงไป ลงไป รอมันโดดฮะรอมันโดด เฮ้อ อุ้ยเกือบแล้ว ลงไป โอ้กระสุนลูกซองเก็บไว้กันเก็บไว้กัน ไป โอเค เดี๋ยวตรงนี้เราต้องภาระเรานะฮะต้องขึ้นไปสับสวิตช์ แล้วเราต้องไปช่วยแอชลี่ด้วยบางครั้งบางคราว ตรงนี้แหละครั้งแรกที่ผมตายหลายรอบมาก
I'm leaving it to you.
โอเคจ้ะเดี๋ยวจะไปจ้ะ ชึบชึบชึบ อาร์ตโปปูเลดู โอ้ โอ้เหือตายเลย ไม่นึกว่าจะแรงจัดโทษนะฮะโทษเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
I'm leaving it to you.
นี่ขนาดผมใส่ชุดเกราะอะไรพวกนี้แล้วนะผมนึกว่า damage จะประมาณเกือบแดงหรือไม่ก็แดงเกือบตายอะไรอย่างงี้ ผมไม่อยากรู้ว่าตายเลย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อ้าวฟบูระลือ เอ้ยเมื่อกี้ทำอะไรไว้ เฮ้ย สับปุ๊บ ต้องรีบช่วยก่อนฮะ เดี๋ยวช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน นี่แน่ ใจเย็นแอสดี้ใจเย็นทางนี้ก็วูนทางนี้ก็วูนอยู่เดี๋ยว มาแล้วพระเอกมาแล้ว พระเอกมาหาแล้วจ้ะ เฮ้ยชึบ ไปต่อเลย เร็ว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  เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปืนพกก่อน โอ้ อะไรไหนอะไรเฮ้ย อย่านะอย่า โอ้ย เต็มรักเลย เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อน โดนเข้าไปเต็มรักเลย โอ้ย ลงมาตอนไหนวะ เอ๊ะรู้สึกว่าตรงนี้ก็จะเจอรถอีกใช่ไหมเดี๋ยวผมใช้ไรเฟิลดีกว่า ข้างหน้าเราใช่ป่ะนะ ใช่ด้วย ว้าว โอ้ยแอนดี้ขับอะไรเนี่ยโอ้ โอเค งั้นในส่วนนี้เดี๋ยวผมค่อย cast ต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบสามารถกด Subscribe ใน YouTube ได้หรือกดไลค์แฟนเพจกันได้นะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ